Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle นะคะ นี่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 ตัวอักษรกลับหัวไหมคะ ใบวุฒิบัตรเรียนจบวิชาการนวดด้วยน้ำมันหอมระเหย หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะคะ จากศูนย์ฝึกอาชีพกทมมีนบุรีนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นเรื่องงามยามดีค่ะ เดินทางมาจากคอนโดที่พักซอยพญาสุเรนนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ สิบเอ็ดโมงพอดีเลยนะคะ มารถสองแถวนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนรู้ไหม ก็จะไปทำ เอ่อ พาสปอร์ตนะคะ เตรียมนะคะ พาสปอร์ต เอ่อ ประเภท สิบ ปีนะคะ จะเตรียมไว้เพราะว่าดวงของมาดามหลินนี่เปิดแล้ว อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ มาดามหลินพร้อมแล้วนะคะ เพราะว่าใบนวดน้ำมันเนี่ยเป็นใบที่สำคัญมากค่ะ มาดามหลินทำงานนวดมาเนี่ย เอ่อ ทำได้แค่นวดไทยกับนวดเท้ามานะคะ ในปีที่ผ่านมาหลังโควิดนะคะ ก็กลับมาทำงานเนาะ แต่นวดน้ำมันเนี่ยเรายังไม่เคยเรียนและเรายังไม่เคยทำงานนะคะ ก็เลยมาเรียนเพิ่มเติมช่วงที่เป็นโอกาสพักมือจากการทำงานในที่ที่แรกนะคะ หมายถึงว่าร้านก่อนหน้านี้นะคะ เราก็พักมือพักร่างกายแล้วเราก็มาเรียนเพิ่มค่ะ แล้วตอนนี้ก็จบแล้วก็จะเอาใบประกาศนี้ไปถ่ายซีร็อกสีนะคะ แล้วก็จะทยอยนะคะ ตะเวนสมัครงานร้านที่มีแหล่งนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เพื่อที่เราจะมีโอกาสได้ทั้งค่าแรงจากการทำงานนะคะ แล้วก็ได้ทิปมือนะคะ ช่วงนี้มาดามหลินคือปีนี้อายุ ห้าสิบห้า ปีแล้ว ก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปกับร้านที่ เอ่อ มีโอกาสน้อยในการที่จะสะสมเงินจากค่าแรงนะคะ แล้วก็ทิปมือ เพราะว่ามาดามหลินไม่คิดจะทำเป็น อ่า อาชีพสุดท้ายนะคะ ทำไปเนี่ยคือเน้นเก็บเงินก้อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องไปต่อนะคะ ซึ่งเงินทุนที่ได้เนี่ยเราก็จะอาจจะไปเปิดร้านนะคะ แล้วก็รับสมัคร เอ่อ เพื่อนร่วมอาชีพนะคะ มาทำงานให้เรา แต่เราบริหารร้านแทนนะคะ ที่เราจะลงมือนวดเองนะคะ เพราะอายุที่มากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่า ลูกค้าก็อาจจะไม่ปลื้มแล้วนะคะ ลูกค้าชอบ เอ่อ วัยรุ่นหรือว่าอายุไม่มากนะคะ พนักงานนวดนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจสัจธรรมตรงนี้นะคะ <laughs> แต่ว่า ก็ไม่แน่เสมอไปเนาะ ถ้าเราเป็นร้านเล็กๆ แล้วเราเน้นนวดเอง ก็แบบพอเพียงนะคะ นวดที่ร้านของเราเอง แล้วก็เอาเท่าที่ไหว อันนั้นก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะคะ แต่อาชีพสุดท้ายที่มาหมินตั้งใจเนี่ย ก็ไม่ใช่อาชีพนวดนะคะ คือจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ แล้วก็อาชีพธุรกิจเครือข่ายค่ะ ที่มาวันนี้เนี่ย ที่อัดคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ตัดสินใจนะคะ ยอมออกจากงานนวดนะคะ เพื่อจะใช้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ในสาขานวดน้ำมันนะคะ ให้มันครบองค์นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณปู่ชีวกะโกมารภัจจ์และขอบคุณสาย เอ่อ วิชานวดต่างชาตินะคะ คือของต่างประเทศเนาะ ของทางตะวันตกนะคะ ที่เผยแพร่ เอ่อ วิชานี้เข้ามาสู่ทวีปเอเชียและมาสู่ประเทศไทยเรานะคะ มาช้านาน แต่มาดามหลินเพิ่งมาได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกปฏิบัติเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนนี้นะคะ จะบอกว่าวิชานวดน้ำมันนะคะ เป็นวิชาที่ เอ่อ ได้เพื่อน เพื่อนนักเรียนที่เรียนเนี่ยดีมาก น่ารัก นิสัยน่ารักกันทุกคนนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนถึงแม้จะมีหยอกล้อนะคะ คุยกันเก่งบ้างนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เรียนจบปฏิบัติได้เรียบร้อยนะคะ ทำข้อสอบข้อเขียนก็ได้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วม เอ่อ เรียนนะคะ ในคลาสรุ่นที่ เก้าทับหกหก นี้นะคะ ทุกท่านมี เอ่อ ความสำเร็จในอาชีพ และก็ในชีวิตทั้งชีวิตการงานและชีวิตส่วนตัวนะคะ สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ นำความรู้ที่ได้นี้นะคะ ไปต่อยอดนะคะ ท่านจะได้มีโอกาสนะคะ เอ่อ สร้างอาชีพสร้างรายได้ของท่านเองเนาะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา อยู่ที่ท่านเปิดใจและตัดสินใจนะคะ แบ่งเวลาในชีวิตจริงของท่าน ยอมเสียเวลาที่จะไปทำงานเพื่อมีรายได้เนี่ยมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ การนวดเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่แค่นวดไทยนวดเท้านวดน้ำมันนะคะ มันยังมีสายของงานนวดเนี่ยที่แตกลายออกไปอีกเยอะเลยค่ะ ที่เรายังต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ อย่าหยุดเรียนรู้ เรียนรู้แล้วได้นำไปใช้ให้บริการลูกค้า เพื่อที่จะสร้างรายได้มาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวนะคะ แล้วคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มีความสุขตาม เอ่อ ทุก เขาเรียกว่า ตามลายชีวิตของตัวเองเนาะ บุญรักษาพระคุ้มครอง บ๊ายบาย